แน่ใส่ได้ไหม ทำไมไม่เอาตัวใหญ่กว่านี้
เพราะว่าตอนนั้นโมโม่มันยังเด็กอยู่เพราะว่าก็เลยไม่รู้ว่าโมโม่จะตัวโตเยอะขึ้นไหม
จริงๆมันมีไซส์ใหญ่ใช่ไหม
ใช่
<laughs> อ๋ออองตอง เห็นอะไรหรือเปล่าวะ ผ้า
ผ้าห่มโอ้โห
แหม อิงติงมาเล่นอะไรเนี่ยเล่นผีหลอกกลางวันแสกๆระวังเถอะเดี๋ยวผีจะมาหลอกเอานะ
โอ้โหแกล้งแบบเนี้ยโหคิดว่าพี่จะกลัวเหรออิงติงไม่กลัวนะบอกให้รู้เลย
พวกเธอทำอะไรกันอยู่ ฉันขอเล่นด้วยสิ
อิงติงอย่ามาล้อเล่นนะ
อิงติงแน่ๆ
มาช่วยเอาโมโม่ไปเดินเล่นไป
หมาของเธอน่ารักจัง
อิงติงทำไมพูดแบบนี้ล่ะพูดแปลกๆนะ
อองตอง ไปดูน้องกันแกล้งกันแบบนี้ไป
ไปเมื่อไปเดินไป
อิงติงอย่านึกว่าแม่จะกลัวนะเล่นอะไรไม่เข้าเรื่องเลย
เฮ้ยแม่แล้วน้องอ่ะ
อิงติง
แม่กลัว
หรือว่ามันเป็น
อุ้ยดูนี่ไปขโมยแม่มา นี่ลองใช้เลย หืม หอมมาก
แม่แต่น้องอยู่นี่นะหรือว่าไอ้ที่มีพลังพิเศษหรือเปล่า
พลังวิเศษอะไรล่ะแม่ว่าน่าจะผีแหละ
ผีเหรอ มาตรงนี้ผีคงไม่ตามมาหรอกนะแม่
อยู่นี่
ดูทำอะไรพวกเราเลยพวกเรากลัวแล้ว
ไม่ต้องกลัว ฉันไม่ได้ทำร้ายพวกเธอ
ผีก็อยู่ส่วนผีไปสิจะมาทำให้พวกเรากลัวทำไม
อย่ามาหลอกพวกเราเลยนะ เดี๋ยวพวกเราจะทำบุญไปให้จ้ะ
ทำไมถึงมีแต่คนกลัวฉันล่ะ
แล้วเธอเป็นอะไรถึงตายล่ะ
ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ บ้านหลังนี้ไม่เคยมีคนอยู่เลย ไปเล่นปิงปองข้างบนดีกว่า ที่นี่แหละ สถานที่ซ้อมปิงปอง เริ่มเลยดีกว่า เอาไหม เฮ้ย ตั้งแต่นั้นมาฉันก็ไม่ได้ออกจากที่นั่นอีกเลย
แล้วทำไมต้องมาหาพวกเราด้วยล่ะ
ก็แม่ของเธอนั่นแหละอยู่ที่นั่นตั้งแต่สมัยยังเด็กช่วยฉันออกไปจากที่นั่นหน่อย
ฉันเหรอที่ต้องช่วยเธอ ถ้าอย่างนั้นน่ะ พาฉันไปหน่อยละกัน
ได้สิ
ผ้าผืนนี้เหรอ ผ้าผืนนี้ของเธอใช่ไหมจ๊ะ ฉันจะเผา แล้วจะทำบุญไปให้นะ อีกไม่นานเราก็จะเกี่ยวข้าวกันได้แล้วนะลูก
แม่ นั่นใครอ่ะ
ไม่ใช่คนแถวนี้นะ ขอโทษนะจ๊ะ มาหาใครหรือเปล่าจ๊ะ
ฉันจะมาขอบใจพวกเธอ ตอนนี้ฉันกำลังจะไปเกิดใหม่แล้วนะ ขอบใจพวกเธอมากๆที่คอยช่วยเหลือฉัน
พวกเราก็เหมือนกันนะจ๊ะ ขอให้เธอไปสู่ภพภูมิที่ดีนะจ๊ะ
ขอบใจมากนะ
หายไปแล้ววะลูก เขาคงไปเกิดใหม่แล้วล่ะจ้ะ
อือหือ
ไปเข้าบ้านกัน
ลอตเตอรี่ไหมจ๊ะ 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 ลอตเตอรี่ไหมจ๊ะพี่ ลอตเตอรี่ไหมจ๊ะ
ขายไม่ค่อยดีเลยวันเนี้ย นี่มันอะไรกันนะคะ แล้วทำไมคุณถึง
ผมตามหาคุณมาตั้งนานอ่ะ ทำไมคุณไม่บอกผมล่ะว่าคุณลำบากขนาดนี้อ่ะ
ฉันก็ ไม่ได้ลำบากอะไรสักหน่อยค่ะ
มันขนาดนี้แล้วคุณจะปฏิเสธผมทำไมอ่ะ
เรื่องของเรามันจบไปแล้ว ฉันว่าคุณกลับไปเถอะค่ะ
มันยังไม่จบหรอกครับ ขอโอกาสให้ผมได้ตอบแทนคุณเลยนะครับ ในซองเนี้ย มีเงินอยู่1 ล้านบาท คุณรับไว้นะครับ แล้วถ้ามีอะไรให้ผมช่วยอ่ะบอกผมได้ตลอดเลยนะ ผมยังหวังดีกับคุณเสมอ
คุณคะ คุณ ฉันขอโทษนะ ฉันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เรื่องราวของฉันกับเขามีอยู่ว่า อานาย
หยุดนะ นี่มันอะไรกันน่ะ เฟอร์ คุณเอาอาหารในร้านเรามาให้เล่ร่อนขอทานกินอีกแล้วเหรอ ร้านเราอ่ะมีต้นทุนนะ AR ก็ให้มันกินฟรีแบบเนี้ย ร้านเราขาดทุนพอดี
ฟุกคะ ถือว่าช่วยคนที่ลำบากกว่าเราอ่ะ จะสักแค่ไหนเชียว จานข้าวแค่จานเดียวนะคะ
คุณพูดแบบเนี้ยเดี๋ยวมันก็ได้ใจ พากันแห่มากินฟรีอีกหรอก
ฉันขอร้องแล้วค่ะ ถือว่าทำบุญนะคะ อานายกินสิ
คุณครับ ผมอยากจะรบกวนขอเงินอีกสัก1,000ได้ไหมครับ คือผมอยากจะกลับบ้านไปหาแม่ที่ป่วยนะครับพอดีผมโดนขโมยกระเป๋าเงินนะครับ
นั่นไง มาไม้นี่อีกแล้ว นี่ คุณอย่าไปให้มันนะมิจฉาชีพ
นี่นาย แล้วแม่ป่วยเป็นอะไรหรอ
แม่ผมป่วยเป็นโรคไตครับ ต้องฟอกไตอยู่ตลอดเลย
น่าสงสารจัง งั้นต่อไปเนี้ย ถ้านายมีปัญหาอะไรอ่ะ มาหาฉันที่ร้านได้ตลอดเลยนะ ฉันอยู่ร้านตลอด
ขอบคุณมากเลยนะครับบุญคุณครั้งนี้ผมจะไม่ลืมเลยครับ
แล้วรีบใส่หัวไปเลยนะ อย่ามาปากดีแถวนี้ไอ้เล่ร่อน ไปดิ ผมไม่เข้าใจคุณเลยนะ จะหาเรื่องใส่ตัวทำไมเนี่ย
คุณครับ
อ้าวนาย
ผมเอาเงินมาคืนนะครับ
แล้วแม่นายหายแล้วเหรอ
ดีขึ้นแล้วครับ
แล้วตอนนี้ทำงานทำการอะไรอ่ะ
ตอนนี้ผมก็กำลังหางานทำอยู่นะครับ
งั้นเอางี้ไหม ตำแหน่งเด็กเสิร์ฟฉันว่างพอดีอ่ะ นายสนใจมาทำปะ
สนใจครับ จะให้ผมทำอะไรก็ได้ครับ
งั้นมาเริ่มงานได้เลย
ขอบคุณครับ
เฟอร์นี่คุณรับไอ้เล่ร่อนที่เข้ามาทำงานโดยไม่ปรึกษาผมอย่างนั้นเหรอผมก็เป็นหุ้นส่วนของร้านนะ
ฟุกคะคุณใจเย็นก่อนสิคะ อีกอย่างเฟยเห็นว่าเด็กเสิร์ฟร้านเราขาดพอดีอะค่ะ แล้วเราได้ช่วยเขาด้วยนะคะ ดูสิเขาดูขยันออก
ไม่รู้สิผมไม่ชอบขี้หน้ามัน อย่าให้มันพลาดแล้วกันผมไม่เอามันไว้แน่
เอาวางไว้ตรงนี้เลย อันนี้เมนูแนะนำของร้านนี้
ครับ
เราก็ตามฉันไปที่โซนบาร์ด้วยนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวฉันแนะนำให้นะ อันนี้คั่วกลาง อันนี้คั่วเข้ม แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องสกัดกาแฟ ส่วนพวกชาจะอยู่ตรงนี้
ครับ
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
มาเดี๋ยวฉันช่วย
โทษครับ
เก็บด้วยนะ เฮด หน้าตาเครียดๆอ่ะมีอะไรหรือเปล่า
คือหมอบอกว่าแม่ผมอยู่ในภาวะวิกฤตนะครับ ต้องเปลี่ยนไตด่วนนะครับแต่ว่ามันต้องใช้เงินเยอะมากเลยครับ
นายใจเย็นก่อนนะ แม่นายต้องปลอดภัย งั้นเดี๋ยวฉันช่วยแม่นายเอง
แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันสูงมากเลยนะครับคือผมเกรงใจอะครับ
ชีวิตคนทั้งคนนะเฮด จะให้ฉันนิ่งเฉยได้ยังไงอะ
เฮ้ย นี่จะมาขอเงินกันหน้าด้านๆเหรอเฟอร์ผมถามหน่อยเหอะที่คุณจะเอาเงินไปช่วยเหลือแม่มันอ่ะคุณมีเงินเยอะมากนักเหรอ
ฟุกคะ คุณก็ใจเย็นหน่อยสิคะ เฟอร์ก็ช่วยแม่เฮดเท่าที่เฟอร์ไหวอะค่ะ
นี่ผมไม่เข้าใจเลยนะทำไมคุณต้องเอาตัวเองไปเดือดร้อนแทนมันด้วยอ่ะญาติก็ไม่ใช่ หรือว่าคุณกับมัน
ฟุกหยุดนะคะ คุณพูดอะไรเนี่ยอย่างที่เลยต่ำๆฉันก็แค่คนที่มีมนุษยธรรมเท่านั้นเอง
มนุษยธรรม มนุษยธรรมอย่างนั้นเหรอ มันจะปอกลอกคุณจนหมดตัวสิไม่ว่า
ฟุก
หยุดนะครับ คือ ผมขอบคุณในน้ำใจคุณเฟอร์มากเลยนะครับแต่ว่าอย่าให้เรื่องของผมต้องทำให้พวกคุณทะเลาะกันเลยครับคุณเฟอร์ไม่ต้องช่วยผมก็ได้ครับ
ไม่เป็นไร เฮด เงินก็เงินของฉัน ฉันตั้งใจจะช่วยแม่นาย ไม่ต้องสนใจคนอื่นหรอก
เออตามใจ เตือนแล้วนะเว้ย
ผมขอบคุณคุณเฟอร์มากเลยนะครับบุญคุณครั้งนี้ผมจะไม่ลืมเลยครับยังไงผมจะต้องหาทางตอบแทนคุณให้ได้เลยครับ
ไม่เป็นไร
เป็นไง นั่งคิดอะไรอาวรณ์ถึงมันอยู่ดิ เอาเงินจำนวนมากขนาดนั้นไปให้ไอเล่ร่อน ทำตัวเป็นแม่พระ แล้วเป็นไง ตอนนี้สภาพคล่องในร้านเริ่มไม่ดีแล้ว มันเอาเงินเชิดหนีไปแล้ว
น่าสมเพชจริงเลยเนาะ ไปหลงกลไอ้พวกเล่ร่อน สุดท้ายแล้วเป็นไงอะ ฉันว่าเธอเนี่ยถอนหุ้นไปเถอะนะ แล้วก็ไปขายเต้าหวย น่าจะดีกว่านี้อะ
เธอเป็นใครอ่ะ
ฉันก็จะมาเป็นผู้ถือหุ้นคนใหม่ของร้านนี้ แล้วก็มาเป็นคนในใจของพี่ฟลุ๊กยังไงล่ะ
เธอพูดบ้าอะไรของเธอ ฟุกเป็นแฟนฉัน
ฉันไม่มีแฟนโง่ๆและอวดฉลาดแบบนี้ <laughs> และอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ว่าแกก็มีใจให้ไอ้เล่ร่อนนั้นนะ ถอนหุ้นทั้งหมดซะ ฉันจะยกให้โมแฟนฉัน
นี่คุณนอกใจฉันเหรอ ที่ผ่านมาฉันซื่อสัตย์กับคุณ ทำไมคุณถึงทำแบบนี้กับฉัน ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าวันนี้คุณจะพาผู้หญิงมาเยาะเย้ยฉันถึงนี่ คุณมันทุเรศ ฉันไม่ขาย ฉันไม่ขายพวกแกหรอก
สวัสดีครับ คือผมมาขอพบคุณเฟิร์นนะครับ
ผู้หญิงที่ชื่อเฟอร์เนี่ยเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วล่ะค่ะ ว่าแต่มีธุระอะไรกับเขาหรือเปล่าอะคะ
พอดีผมมีธุระส่วนตัวนะครับ แล้วคุณเฟิร์นเขาอยู่ไหนเหรอครับ
แล้วคุณจะอยากรู้ไปทำไมล่ะครับ ว่าแต่คุณเนี่ย หน้าคุ้นๆนะ
คุณคงจำผมไม่ได้ แต่ผมจำคุณได้ดีเลยล่ะครับ ว่าแต่ผมจะพบคุณเฟิร์นได้ที่ไหนเหรอครับ มาครับ ผมช่วย
นี่มันเรื่องอะไรกันนะคะ แล้วทำไมคุณถึงแต่งตัวแบบนี้ล่ะ
ก็ผมแต่งตัวดีแล้วคุณก็ไม่ยอมรับในตัวผม ผมก็เลยแต่งตัวแบบนี้มาช่วยคุณขายลอตเตอรี่ดีกว่าไง
เฮด
ที่ผมหายไปอ่ะ ผมไม่เคยลืมคุณเลยนะ ไม่เคยลืมความเมตตาที่คุณมีให้ผม ตอนนี้แม่ผมท่านเสียไปแล้ว ท่านได้ทิ้งมรดกไว้เป็นที่นาหลายแห่ง ผมนำไปขายแล้วก็มุ่งมานะทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จ แล้วก็กลับมาหาคุณนี่ไง แต่ก่อนหน้านี้ ผมคิดว่าเรื่องของเรามันคงเป็นไปไม่ได้ เพราะคุณมีแฟนแล้ว แต่ตอนนี้คุณโสดแล้วนี่
แต่ฉันไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ ฉันเป็นคนพิการอะ แค่เดินอะ ยังเดินไม่ปกติเลย ขาก็เป๋ ฉันจะไปเป็นภาระคุณเปล่าๆ
ถึงคุณจะเป็นคนพิการน่ะ แต่จิตใจคุณงดงามมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไง ผมก็หยุดรักคุณไม่ได้เลย
ขอบคุณนะคะเฮด